ก่อนไปรับชมคลิป พี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อให้สิ้นปีนี้ช่องพี่มียอด sub ถึง แปด ล้าน ซึ่งตอนนี้ก็ขาดแค่ ช่วงนี้ถ้าใครเล่น Roblox และหาเกมเล่นใหม่ๆ ก็คงจะเห็นหน้า feed เต็มไปหมด ไอ้พวก Brainrot เนี่ย มันเต็มหน้า feed Roblox เต็มไปหมดเลยทุกคน ไม่ว่าจะไปเกมไหนก็มีแต่ Brainrot Steal Brainrot Grow Brainrot ตกปลายังมีตก Brainrot เลย โอเค วันนี้พี่จะไม่ทน เพราะพี่จะไปยิงไอ้พวก Brainrot ให้หมดเลย โอเคทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Shoot a Brainrot เนี่ย ไอเกมยิงไอตัว Brainrot อะซึ่งพี่เดาแนวทางเกมนะ มันน่าจะยิงไอตัว Brainrot แล้วก็จับไอตัว Brainrot เนี่ย มาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้มัน generate เงิน ชัวร์แน่นอน <laughs> จากประสบการณ์การเล่น Roblox ของพี่มามากกว่า สี่พัน ชั่วโมงแล้ว ใช่ไหม เอิมได้มาแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ก็เล่นง่ายดีนี่ อ่ะ วาง ใช่ไหม ใช่จริงด้วยทุกคน เอ้ย แต่อย่างน้อยมันก็เดินไปเดินมานะ ก็เดี๋ยวสิ เพิ่งเล่นไม่ถึงสิบวิ ยังไม่ชอบเว้ย อ๋อ แล้วก็เอาตังมาอัปเกรดฟาร์มของเราโอเค เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะยี่สิบเก้า Robux <laughs> ของถูกอีกแล้ว เห็นของถูกแล้วใครจะอดใจไหววะเนี่ย อ่ะ เอามา ตอนนี้เรามีเงินคูณสองแล้วทุกคน พร้อมกับ spin อีกเก้า Robux เอามาเลย เราได้มาทั้งหมดสาม spin อ่ะ spin เลย อื้อหือ <laughs> เดี๋ยวนะ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ cash แล้วพี่มีเงินอยู่ สี่สิบ โอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อย spin แล้วกัน มันบวกเงินเป็นเปอร์เซ็นต์อะไว้เงินเราเยอะๆ แล้วเราค่อยมา spin อีกทีแล้วกัน มา เรามายิงไอ้พวกนี้ก่อน เอ้ย อันนี้ระดับโกเลยเหรอ โอ้โห แล้วเรายิงมันยิงครั้งหนึ่งไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ โอเค เราต้องยิงไอ้ตัวเล็กๆไปก่อน เราคลิกรัวๆได้นะทุกคน โอเค เราได้ไอ้ลิงกล้วยนี่มาสองตัว อ่ะ วางมันก่อน UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้เพื่อนๆฟาร์ม map เอ เอฟ เค ได้ทั้งวันทั้งคืน โดยที่ไม่หลุดออกจากเกม และไม่จำเป็นต้องเปลืองเน็ตเปลืองไฟฟาร์มกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงินฟาร์มเวลใน map ต่างๆ หรือ เอ เอฟ เค ฟาร์ม map Grow a Garden เพื่อดักซื้อเมล็ดพืชพันธุ์หายากก็ทำได้หมด เริ่มต้นแค่วันละสิบ บาทเองนะ ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้ description แล้วใส่รหัสคำเชิญเพื่อน เอ็น แอล อี อี สอง สาม เพื่อรับเพชรไปใช้ในการแลกสิทธิ์ทดลองใช้ฟรี สี่ ชั่วโมงได้เลย แล้วไอ้ร้านค้านี่คืออะไร อ๋อ ขายผลไม้ เอาผลไม้ไปทำอะไรนะ ให้ไอ้กล้วยนี่เหรอ น่าจะใช่นะทุกคน โอเค เราสามารถซื้อปืนได้ ปืนอันต่อไป ห้าร้อย เก็บตังค์ก่อนแล้วกัน เรายืนยิงมันตรงนี้เนี่ยแหละ ไอตัวนี้เรายิงเข้าอยู่นะ เข้าไหมเนี่ย โอเค ยิงเข้าอยู่ มันจะตายไหม <laughs> อย่าเพิ่งเดินไปไกลดิ มองไม่เห็นเลือดแล้วเนี่ย แต่มันยังยิงโดนไหม แย่แล้วทุกคน วาร์ปกลับมาก่อน มาดักหน้ามัน เดินไปไหนแล้ววะ นี่ปะ โอเค เราดักหน้ามันทัน อ่ะ วางไว้ ตัวนี้ให้ สี่สิบบาทต่อวิ โคตรเงินดี เก็บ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  เก็บให้หมด ไปซื้อปืนกันดีกว่าทุกคน เราได้มา ห้าพันสี่ร้อย แบบงงๆ โอ้โห ระดับต่อไป สี่หมื่นห้าพัน <laughs> ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ ผมเอาลูกซองธรรมดาก็ได้ เออเรายิงช้างเข้าไหม โอ้โห ยิงแรงมาก เสียงก็ดังเช่นกัน เสียงยิงปืนสุด epic นี่มันอะไรกัน เดี๋ยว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 มันจะไปนู่นละ โอเค ได้มาแล้วตัวหนึ่ง แล้วเรายิงไอ้กุ้งนี้ทันไหมเนี่ย เดี๋ยวเราวับไปดักด้านหน้ามันก่อน ไอ้ตัวกุ้ง ไอ้ตัวกุ้ง นี่ไง ยิงเข้าทีละสี่เปอร์เซ็นต์โอเค แต่ว่ายิงช้ามากเลยนะเนี่ย กว่าจะยิงแต่ละนัด เดี๋ยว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 เรายิงทะลุ <laughs> เรายิงทะลุสะพานเลย อ่ะ เอามาตั้งไว้ วิละสองร้อยห้าสิบ โคตรเยอะ อ่ะ วางให้หมดเลย อ้าว วางได้หกตัวเองเหรอ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเก็บไอ้ลิงกล้วยนี่ก่อนแล้วกัน มานี่ โอ้ เก็บนานซะด้วย
Chimpanzini bananini.
ไอ้ตัวช้างให้เงินเท่าไหร่ วิละยี่สิบ อืม ก็ไม่เยอะนะ เดี๋ยวเราเก็บไอ้ช้างนี่มาด้วยแล้วกัน ไล่พวกนี้เราสามารถขายได้ไหมทุกคน อ๋อ นี่ไง sell อ่ะ เฮีย เฮียให้เท่าไหร่ เอาไปหมดเลย เราได้เงินมาสามหมื่นเลยเหรอ ไม่ทันดูด้วยดีก่อนขายว่าได้เท่าไหร่ อ่ะ ช่างมัน เราซื้อสี่หมื่นห้ายังไม่ได้ โอเค งั้น ยิงไอ้พวกนี้รอ มันขัดใจอ่ะทุกคน คือมันยิงช้ามากเนี่ย ไอ้นู่นเดินไปถึงนั่นแล้ว พี่ยังยิงได้ไม่ถึงไหนเลย หยุด รอด้วย อืม ตายได้ยัง แล้วอันนี้คืออะไรวะเนี่ย โห ร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยเหรอ น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะ ไม่เอาแล้วกัน พี่ไม่มีเงิน Robux พี่จะหมด <laughs> อ่ะ วางไว้ วิละร้อยยี่สิบห้า โอเคได้อยู่ เก็บเงิน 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 เราได้มาแปดหมื่นแล้ว หาตังไวเหมือนกันนะเนี่ย หรือเพราะเรามีคูณสองวะทุกคน น่าจะเพราะเรามีคูณสองเนี่ยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปืนอันนี้สี่หมื่นห้า อันนี้ห้าแสน what <laughs> ทำไมเฮียตั้งราคาแบบนี้วะเนี่ย โอเค เราใช้ปืนอันนี้ไปก่อน
Chimpanzini bananini.
โอ้ นัดเดียวเลยเหรอ โคตรแรง โอ้โห
Boneca Ambalabu. Chimpanzini bananini.
โคตรแรง นะ ไอตัวระดับแรๆอยู่ไหนบ้าง
Chimpanzini bananini. Lirili larili.
โอ้โห เสียงมันแน่นได้ใจมาก
Lirili larila.
ตัวไหนเดินผ่านเรายิงให้หมดเลยทุกคน
Trulimero trulicina. Lirili larila.
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราได้ เราได้ของแรมาด้วยปะ ตัวนี้ ไม่ใช่ นี่ตัวแมวอันนี้ ตัวแมวนี้ให้เงินเยอะนะ ใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ อ๋อ ต้องเป็นตัวกุ้งมันถึงจะให้เงินเยอะ โอเค งั้นเราเก็บไอ้แมวมาก่อน
Trulimero trulicina.
แล้วเราก็อัปเกรดอันนี้แล้วกัน อ่ะ ต่อไปหนึ่งแสนโอเค เฮีย ขอขายหน่อย โอ้ ได้มาสองหมื่นก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวทำไมช้างทองเต็มไปหมดเลย
Lirili larila.
อุ้ย ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ถึกมาก ปล่อยมันไปก่อน ยิงไม่ไหว ระดับโกนี่มันจะให้เงินเยอะขึ้นไหม อ่ะ ลองวางดู ให้เงินเท่าเดิม สี่สิบบาทต่อวิ งั้นเอาไปขายดีกว่า อาเฮีย ผมมีช้างระดับทองหลายตัวเลย โอ้ ได้เงินมาสี่หมื่นแจมแจมแจม เฮ้ย ไออูฐนี้ไม่เคยออกมาก่อน โอ้ยิงไม่ทันแน่นอน <laughs> ยิงได้แบบทีละเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เพื่อนเราช่วยยิง เอา เพื่อนได้เราไม่ได้วะทุกคน แต่เราได้ช่วยเฉยๆ อุ้ย กุ้งระดับเพชร เดี๋ยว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 อยากได้ตัวเนี้ย ทันไหมเนี่ย อย่าเพิ่งไป อย่าเดินเร็ว ยิงไม่ทัน <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเค เราได้กุ้งระดับเพชรมาแล้วทุกคน น่าจะขายได้แพงมากเลย เอาไอ้กุ้งนี้ด้วย Mythic spawn ตัวไหนอะ mythic นั่นเหรอ ไอ้นี่แน่เลย โอ้ยิงไม่เข้าเลย เรายิงตัวนี้ได้ไหมโอ้ย ตัวนี้เรายิงเข้าอยู่ ไอ้นี่น่าจะระดับ epic นะ ทันไหมวะเนี่ย มันเดินเร็วซะด้วย ขออีกสามนัด อย่าเพิ่งไป ขออีกนัดหนึ่ง <laughs> เกือบไม่ทัน ว้าว วีละพันสอง ของโคตรดี เก็บแมวมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราใส่เป็นอยู่ไหนนะ กุ้ง กุ้งใช่ไหมอ่ะ กุ้งวีละแปดร้อยโอ้โคตรดี แล้วกุ้งอีกตัวเราไปไหนละ นี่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 กุ้งอีกตัว วีละสองร้อยห้าสิบ อ๋อ ถ้าติด mutate มันก็จะยิ่งคูณเงินสินะ โอเคเข้าใจละ ไหน ตัวนี้หายากไหม เฮ้ย ตัวนี้หายาก ยิงเข้านัดละห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ งั้นเดี๋ยวเราเก็บตังค์แล้วไปอัพปืนก่อนแล้วกัน เฮียซื้อปืนหน่อย ไวๆเลย ห้าแสนโอเคได้มาแล้ว ไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหน เอ้าหายไปไหนแล้วอะไอตัวถ้วยน้ำชาเมื่อกี้ โดนหลอยไปแล้วเหรอ <laughs> น่าจะโดนไปแล้วทุกคน พี่มาช้าไป เอาไอ้นี่ก็ได้ โอ้โห <laughs> ยิงได้โคตรสะใจมาก ดูมันยิง <laughs> ไอ้ปืนนี่มันแบบล้างเผ่าพันธุ์พวก Brainrot เลยทุกคนดู โอ้โห เคลียร์ถนน โผล่มาคือตาย ไปให้หมด โคตรสะใจ เฮ้ย กบยาง diamond ปะนะ โอ้โห หายอย่างไว เราเก็บไอ้ตัวที่ให้เงินน้อยก่อน ไอ้กบยางนี่เอามาก่อน แล้วก็ไอ้กุ้งนี้ก็น่าจะให้เงินน้อยแล้ว ไอ้นี้ด้วย เดี๋ยวเราลองใส่เป็นตัวไหนดี ตัวไหนให้เงินเยอะ ตัวนี้ใช่ไหม พันสองอ่ะฮะ ไอ้กบยางนี้ล่ะ สองร้อยหก โอเค ไม่เยอะเท่าไหร่ เก็บมาก่อน อืม ตัวไหนอีก นี่ปะ นี่เท่าไหร่ โอ้แปดสิบเอง น้อยมาก เอาคืนมา เฮ้ย อันนี้ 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 อันนี้ไม่เคยวาง แปดร้อยต่อวิ โอเค ได้อยู่ หมดแล้วปะ ที่เหลือน่าจะเป็นของเก่าๆแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป sell ที่เหลือกัน ไอเฮีย เอาไปให้หมดเลย มีล้านสองแล้ว อือหือ ปืนต่อไปเจ็ดล้านห้าเลยเหรอ แล้วดูปืนที่แพงสุด สองจุดสี่ เอส เอ็กซ์ สกุลเงินอะไรวะเนี่ย <laughs> สกุลเงินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไอตัวนั้นระดับทอง โอ้โห เสียงยิงคือแบบ โอเค เราได้ตัวนี้มา เฮ้ย ไอเสือแตงโม เสือแตงโมระดับอะไรไม่รู้อะแต่พี่ยิงแทบไม่เข้าเลยทุกคน พี่น่าจะไม่ได้ตัวนี้นะ น่าจะเป็นคนอื่นได้หรือเปล่า ใช่ เป็นคนอื่นได้ <laughs> เพนกวินระดับโก ว้าว วีละพันหกแจมแจมแจม เก็บเงิน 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 ปืนต่อไปเจ็ดล้าน แพงเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราเคลียร์สนามก่อน เคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้หมด <laughs> เสียงยิงมันสะใจมากอะระดับ mythic เกิด ตัวไหนอะนี่เหรอ อ๋อไม่ใช่ เอ๊ะ นั่นเหรอ อ๋อ น่าจะตัวนี้นะทุกคน โอ้โห ถึกมาก ได้ไหมวะเนี่ย หรือคนอื่นได้ เอ้า พี่ไม่ได้อะน่าจะโดน last shot ไป โอ้โห งั้นเอาตัวนี้แทนได้ไหม เราจะยิงมันตายไหม จะโดนคนอื่นแย่งไปอีกไหมวะเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทันแน่เลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ย คนอื่นยังไม่ยิง พี่ยิงอยู่คนเดียว โอเค ได้มาแล้ว ไหนไหน วิละเท่าไหร่ อ้าว เต็มอีกแล้วเหรอ อืม เก็บตัวไหนดี ต้องเก็บไอ้ตัวนี้ วิละแปดร้อย อ่ะ โห วิละห้าพัน <laughs> โคตรรวย เก็บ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  อืม เดี๋ยวเราไปขายสัตว์เลี้ยงก่อนละกัน อ่ะเฮีย เอาไปให้หมดเลย มีสี่ล้านและ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์สนามก่อน เคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้หมด เฮ้ย ไอตัวนี้ถึก จะยิงทันไหมทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ขอทันหน่อย เฮ้ย สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มันมุดไปใต้นี้ก่อนอะยิงไม่โดน เสียดายเท่ โอเค ไม่เป็นไร นี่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 ตัวถ้วยน้ำชานี้ที่เราพลาดไปครั้งที่แล้ว ได้มาแล้วอ่าฮะ ได้วิเท่าไหร่ วิละสองพันก็ไม่แย่ มีตัวไหนว่างอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ที่เหลือขาย อ่ะเฮีย เอาไปให้หมดเลย ปืนต่อไปเราซื้อได้หรือยังเนี่ย เจ็ดจุดห้า ล้าน งั้นเราสปินเลยแล้วกัน อ่ะ สองอันที่เหลือ ได้เงินมา สิบเปอร์เซ็นต์ ดีนะที่เราอันนี้ก่อน เงินเยอะก่อนแล้วค่อยสปิน <laughs> ได้เงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เรามีเงิน สิบห้า ล้านแล้วทุกคน เดี๋ยวนะ ทำไมมันใช่เหรอ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แคท What อ๋อ ไม่ใช่เงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค อย่างแจ่มเลยทุกคน ปืนนี้ เจ็ดจุดห้า ล้าน ต่อไป ร้อยล้าน ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ ผมเอาแค่นี้แหละ ไหน โอ้โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นัดเดียวทุกตัวเลยเหรอ ไอตัวนี้ได้เงินเยอะไหม ขอลอง ขอลอง อืม เอาเก็บตัวไหนดี ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ได้เงินน้อยสุด ได้วิละเท่าไหร่ วิละห้าร้อยเองเหรอ มานี่เลย เคลียร์สนามดีกว่าทุกคน เคลียร์ให้หมด ไหนระดับ mythic ไม่โผล่เลย ไอตัวส้มนั้น ระดับ rare ไหมนะ โห ยิงเกือบไม่เข้าเหมือนกันนะเนี่ย แย่แล้ว มันมีคนจะเอาด้วย เราเล็งจังหวะสุดท้าย โอ๊ะ ไม่ทัน <laughs> เข้าได้ไปก่อน โอ้ เราลืมอัพสวนเลยว่ะทุกคน มัวแต่เอาไปซื้อปืนเพลิน เอ้ยเดี๋ยวนะ ต่อไป ห้าสิบ billion เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมราคามันก้าวกระโดดแบบนั้นนะเฮีย เฮียหลอกผมแล้ว โอเค เรายังไม่ได้ลองซื้อผลไม้เลย ไหน ผลไม้ทำอะไรได้ อันนี้หนึ่งแสน increase experience ห้าสิบ point เอ๊ะ experience ของตัวอะไรอะของเราเหรอ งงแฮะ หรือว่าให้ตัวนี้ อ๋อ มันต้องเอามาให้อันนี้ โอเค เพื่ออัพเวลไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอซื้อผลไม้ก่อนแล้วกัน เราไม่ได้อัพอันนี้เลยอะตั้งแต่ต้นเกม <laughs> นะ มีอันไหนซื้อได้บ้าง โอ้โห ไม่มีอันไหนซื้อได้เลย อันนี้สามสิบล้าน แพงเกิน อ่ะ มีให้กินแค่นี้แหละ กินไปก่อนนะ เฮ้ย ไอตัวนี้โผล่อีกแล้วทุกคน ทันไหม โอ้โห <laughs> ปืนเราโหดมาก แบบนัดละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะปืนเราตอนนี้ งั้นเดี๋ยวเราเก็บสแกนแป๊บ โอเค ตัวนี้ได้น้อยสุด เก็บมาก่อน แล้วก็วางอันนี้แทน ไปดูบ้านเพื่อนบ้างดิ บ้านเพื่อนคือแบบ หนึ่ง billion ต่อวินาที ตัวอะไรวะเนี่ย เราสามารถ steal cash ได้ด้วยเหรอ ยี่สิบเก้า Robux แล้วเราจะได้เงินเท่านี้เลยไหม อ่ะ ลองดู โอ้โห <laughs> ทุกคน พี่ได้มา สามร้อยห้าสิบ billion <laughs> พี่รวยแล้ว ไหน ซื้อปืนอะไรได้บ้าง สามร้อยห้าสิบ billion โอ้โห ซื้อได้แค่นี้เองเหรอ เก้าสิบ billion อ่ะ ลองดู เอิ่ม คือมันไม่มีตัวไหนที่เลือดเยอะมากๆอ่ะ ให้เราลองปืนใหม่อ่ะทุกคน คือไอ้พวกนี้เราใช้ปืนธรรมดาก็ยิงได้อ่ะ เนี่ย คือเราไม่รู้ damage เลยว่ามันแรงขนาดไหน เดี๋ยวรอตัว mythic หรือตัวระดับแรงกว่านี้โผล่มาก่อนแล้วกัน เฮ้ยทุกคน คือตอนนี้พี่มาเปิด auto shoot ตรงเนี้ย คือมันยิงทุกตัวที่โผล่ออกมาเลย <laughs> เนี่ย ตอนนี้คือไม่มีตัวไหนโผล่มาแล้ว เพราะพี่เปิด auto ยิงไว้ แล้วนัดเดียวแตกหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราปิดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันไม่เห็นตัวใหม่ๆออกมา
One eternity later.
โอเคทุกคน พี่ก็ยืนรอมาสักพักแหละ แต่ว่ามันไม่มีตัวหายากโผล่ออกมาเลยอะคือพี่เปลี่ยนเซิร์ฟด้วยนะ เพราะว่าเซิร์ฟเมื่อกี้อะมันมีคนที่มีปืนโหดแล้วมันกด auto shoot ไว้อะเออ พี่เลยไม่ได้ยิงเลย โอเค พี่ว่าปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เพราะว่าตอนนี้ปืนพี่อะมัน โอ พี แล้วยิงตัวไหนนัดเดียวก็ตายหมดเลยอะโอเค ก่อนจากไป เดี๋ยวพี่จะเปิด auto shoot ให้ดู ไป โอ้โห What <laughs> โคตรเท่เลยเมื่อกี้ Inventory full แล้วทุกคน โอเค ไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย